สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกล้องจุลทรรศน์กันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ มาดูกล้องที่ใช้แสงสว่างหรือแสงแดดนะครับ แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะมาดูตัวนี้ จะเป็นกล้องตาเดียวเห็นไหมครับเด็กๆอ่ะเห็นไหมครับทุกคนจะเป็นกล้องตาเดียวก็คือมีตาเดียวตาใช้ตาเดียวมอง นะใช้ตาเดียวมอง มองเข้าไป กล้องวันนี้ก็ต้อง เอาง่ายก็คือต้องเล็งดีๆนะเล็งดีๆก็คือมองเข้าไปในนี้ ก็คือต้องหลับตาข้างหนึ่งอะเล็งเหมือนเล็งเราเล็งเวลาเรายิงปืนนะครับ มาดูองค์ประกอบตัวก่อนละกัน กล้องแบบนี้คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรอกนะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเพราะอะไรครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นลักษณะของ การสะท้อนแสง สว่างเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่า mirror หรือกระจกนะครับ กระจกคือหน้าที่ทำอะไรกระจกก็คือ สำหรับสะท้อนแสงนั่นเองเราก็ให้แสงเข้ามาคือแสงสว่างมันจะเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ พอเข้ามาในปุ๊บมันจะสะท้อนเข้าไปข้างล่างนี้นะครับ ตรงรวมแสงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไดอะเฟรมตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะไดอะเฟรม ก็คือตัวที่รวมแสงตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันจะผ่านเข้ามาที่อ่าที่เลนส์แก้วัตถุตรงนี้มันก็จะผ่านเข้ามา เห็นไหมครับจะผ่านเข้ามาอ่า ผ่านเข้ามาปุ๊บก็ผ่านมายังลำกล้องนะส่วนนี้เรียกลำกล้องนะครับผ่านเข้ามาเลนตาและเข้ามาสู่ตาเรานะครับนี่คือรูปแบบเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ให้รับแสงได้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปในนี้เราก็ต้องหามุมเอาว่าแสงรับมาเท่าไหร่แล้วก็เข้าไปยังลำกล้องนะครับ เห็นไหมเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบทั่วไปแล้วกันอันดับแรกไล่จากข้างบนลงแล้วกันนะส่วนตัวนี้นะครับส่วนนี้บนสุดนะครับสีดำๆเห็นสีดำๆนี่ไหม นี่นะสีดำๆนี้นะครับ เรียกว่าเลนใกล้ตานะครับเลนใกล้ตา ปึ๊บถอดได้ครับตัวนี้ถอดเปลี่ยนได้ซึ่งมันจะมีกำลังขยายอยู่ตัวนี้นะครับจะมีกำลังขยายอยู่ที่ สิบเท่านะครับหรือ สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือสิบเท่านั่นเองนะครับ อ่าเลนใกล้ตารุ่นนี้จะมีกำลังขยายอยู่ที่สิบเท่านะครับ อ่าต่อมาตัวต่อมาครับ ส่วนนี้ครับ ส่วนที่เป็นสีเงินนี้นะครับ ลงมานี่นะครับถึงนี่ครับส่วนนี้เลยส่วนนี้เลยส่วนนี้เลยส่วนนี้ที่มันจะยาวแกนสีเงินเนี่ยครับข้างในเนี่ยเราเรียกว่าลำกล้องครับ ลำกล้องก็คือยอมให้แสงผ่าน แสงผ่านเข้ามายังเลนใกล้ตาอ่าข้างในนะครับเสร็จแล้ว ลำได้ลำกล้องแล้วมาดูตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ครับส่วนที่มันหมุนได้เนี่ยเห็นไหมครับขออนุญาตหมุนนะ อันที่หมุนได้เนี่ยเราเรียกว่าจานหมุนลูก จานหมุนนะหมุนเพื่ออะไรเพื่อ เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนเวลาเราส่องกล้องจุลทรรศน์เนี่ย อันดับเริ่มต้นเราต้องเริ่มที่เลนต่ำสุดซึ่งซึ่งรุ่นนี้นะรุ่นนี้กำลังขยายของเลนซึ่งซึ่งตัวเนี้ยตัวที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับยื่นออกมาสามสามหน่อเนี่ยนะครับสามหน่อเนี่ยนะเราเรียกว่าเลนใกล้วัตถุอย่าสับสนนะครับข้างบนคือเลนใกล้ตา ข้างล่างคือเลนส์ใกล้วัตถุ มีหน้าที่ทำอะไรเลนส์สองตัวนี้ก็คือมีที่ขยายวัตถุให้มันใหญ่ขึ้น กี่ x ก็คือกี่เท่า สมมติ สิบ x ก็คือ สิบ เท่า ห้า x ก็คือ ห้า เท่า แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ต่ำสุดก็คืออยู่ที่ ห้า ห้า เท่า หรือ ห้า x เราก็หมุนไป อยากให้มันชัดขึ้นกว่าเดิม ก็หมุนไปที่ สิบ เท่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวตัวสั้นสุดนี้ก็คือ ห้า เท่านะครับ ห้า เท่า ห้า x ตัวนี้จะเป็น สิบ x แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบ x นะ เวลาหมุนนะครับ เวลาเราหมุนไปปุ๊บ พอมันเข้าล็อกมันจะดังกึก ถ้ามันดังกึกคือมันเข้าล็อกแล้วนะครับ คือเลนส์ตัวนี้มันจะตรงรูรวมแสงพอดีนะครับ รวมแสงพอดี แสงก็จะเข้าไปในเลนส์ตัวนี้ ผ่านลำกล้องมาไปสู่เลนส์ใกล้ตา แล้วอยากรู้ว่ามันขยายได้เท่าไหร่กี่เท่า เวลาการหากำลังขยายของกล้องนี้นะครับ เราใช้เลนส์ไหนดู เราเอาเลนส์นั้นนะขนาดของเลนส์นั้นไปคูณกับเลนส์ใกล้ตา สมมตินะครับ สมมติตัวนี้ ตอนนี้ดูอยู่ที่เลนส์สิบเท่า เลนส์ใกล้วัตถุสิบเท่า เลนส์ใกล้ไว้เลนส์ใกล้ตานะครับโทษเลนส์ใกล้ตาก็สิบเท่าหรือ สิบ x เราก็เอาสองเลนส์นั้นมาคูณกันจะได้กำลังขยายของกล้องขึ้นมา ก็คือ สิบคูณสิบ ได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเลนส์นี้ จะมีกำลังขยายอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่า หมายความว่าขยายจากตัวอย่าง ตัวอย่างที่เรานำมาส่องอะขยายใหญ่ขึ้นร้อยเท่านั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาครับ เรามาดูต่อมาครับ ขออนุญาตเอียงนิดนึงนะครับ เราเห็นตรงนี้ไหมครับ อันนี้ขออนุญาตยื่นยื่นออกมานะ จะได้เห็นชัด อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าคลิป หรือที่ภาษาบ้านเราก็คือที่หนีบสไลด์นั่นเองสำหรับหนีบสไลด์ไม่ให้หลุดนะ เวลาเราจะส่องนะครับ ก็คือเอาแผ่นสไลด์ใส่ตรงนี้ เอาให้ตรงรูเนี้ย รูเลนเนี้ย แล้วก็เอาสองอันฝั่งสองข้างนี้คีบไว้ ก็คือหนีบไว้ไม่ให้มันหลุดนั่นเอง เรียกว่าที่หนีบสไลด์นะครับ โอเค ส่วนต่อมานะ อันนี้คือมีหน้าที่ทำอะไรก็คือหนีบสไลด์ ยึดสไลด์ให้มันอยู่กับแผ่น ให้อยู่กับ stage อ่า ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่า stage หรือแท่นวางสไลด์อ่ะ แท่นวางสไลด์คือแท่นนี้สำหรับเอาแผ่นสไลด์ใส่ตรงนี้ อ่า ใส่ตรงรูมันจะมีรูอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ รูรวมแสงกลางเห็นไหมครับ มันจะมีรูอยู่ ตัวนี้คือที่รวมแสงขึ้นมานะครับ ก็จะผ่านแผ่นสไลด์ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปยังเลนนะครับ ในเลนเลนตัวเนี้ยที่เราศึกษานะครับ ก็จะมีช่องเนี้ย แสงก็จะรวมจากแสงกระทบเนี้ยสะท้อนขึ้นมาเข้ารูนี้ รวมแสงได้ก็เข้าไปยังรูเลนตัวนี้เล็กๆก็ผ่านขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ รุ่นนี้มันก็จะมีตัวปรับแสงอยู่ตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้อยู่ด้านนี้เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ก็จะสำหรับหมุนได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นตัวปรับแสงเพื่อที่จะให้เข้ามากเข้าน้อยนะครับ ข้างในเขาจะมีรูอยู่นะครับ มีรูนะครับ มีรูอยู่ เราหมุนปุ๊บ เรา คือถามว่ามันปรับยังไง ก็คือมันจะมีรูขนาดต่างๆนะครับ รวมแสง รวมจากให้รวมแสงเป็นเล็กๆ มันก็จะมีรูเล็กๆให้ เราก็หมุนๆไปหารูที่เล็กที่สุดไปนะครับ พอหมุนปุ๊บ พอเข้าล็อกมันจะดังแก๊บแก๊บแก๊บนะครับ อ่าอย่างเงี้ยแสงก็จะเข้าผ่านนี้แล้วก็ผ่านมายังตาหลักเราก็มองตรงนี้นะครับโอเคนะ ตัวต่อมาครับส่วนนี้นะครับส่วนที่โค้งตรงนี้นะครับส่วนที่โค้งตรงนี้เราเรียกว่าแขนกล้องหรืออาร์มหรือแขนกล้องนี่แหละมีหน้าที่ไว้จับถ้าเป็นกล้องขนาดใหญ่นะครับจริงๆถ้าตัวเล็กแบบนี้เราจับแค่นี้ก็โอเค แต่เพื่อความชัวร์นะครับเรามือข้างรองตรงฐานกล้องเรายกไปเก็บเพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนเนาะมีไว้จับดูมีหน้าที่ไว้จับนะครับแขนกล้องส่วนแขนกล้องส่วนตัวนี้นะครับตัวด้านล่างนี้เราเรียกว่าเป็นฐานกล้องนะครับ เป็นฐานกล้องก็วาง ไว้สำหรับ ยึดกล้องนะครับยึด ลำกล้องแขนกล้องเข้าด้วยกันนะครับส่วนนี้นะครับ อ่าทีนี้อีกตัวที่สำคัญ เราเห็นด้านข้างไหมคล้ายๆล้อรถเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้คือปุ่มปรับ ปุ่มปรับความหยาบก็ได้นะหรือปุ่มปรับ ความชัดของกล้องนะครับก็คือถ้าเราหมุนเข้าหาตัว เลนก็จะยกขึ้นครับเลนกล้องก็จะยกขึ้นแต่ถ้าเราหมุนออกไปนะครับเราหมุนออกไปออกจากตัวเราเลนก็จะขยับลงมาอ่า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนบางทีเลน ใกล้ตามันยาวเอ้ยขอโทษครับเอาเวลาเราเปลี่ยนเลนใกล้วัตถุมันยาวใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ขยับขึ้นก่อนเนี่ยหมุนปุ๊บมันจะไปโดนแผ่นสไลด์แผ่นสไลด์แตกได้เลนอาจจะร้าวได้นะครับก่อนที่เราจะขยับให้เรา ที่จะเปลี่ยนเลนเราขยับขึ้นนิดนึงให้มันสูงจาก แผ่นสไลด์ปุ๊บเราค่อยปรับ ลงมาก็ค่อยๆปรับนะครับไม่ค่อยๆหมุน อ่ะนะครับนี่คือเป็นองค์ประกอบของ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ใช้แสงจริงๆก็คือให้แสงเข้าในเนี้ยแสงจะ อ่าแสงสว่างจะเข้าผ่านกระจกมาเราก็ค่อยๆปรับเนาะเราส่องข้างบนปุ๊บเราก็ค่อยขยับดูว่า พอมันเข้าขนาดนี้มันตกกระทบเท่าไหร่มันถึงจะสะท้อนเข้ารูเนี้ยเราส่องข้างบนปุ๊บเราก็ปรับตัวนี้ตามนะครับปรับขยับขยับได้นะครับตัวกระจกนะครับกระจกสะท้อนเงาธรรมดานี่แหละครับอ่า โอเคนะครับนี่คือส่วนของกล้องจุลทรรศน์แบบ ใช้แสงสว่าง ต่อไปเราไปดูอีกรุ่นครับกล้องแบบใช้แสงไฟ คือต้องใช้หลอดไฟละเปลี่ยนจาก mirror เป็นหลอดไฟนะครับหลังจากเราใช้งานแล้วนะครับหลังใช้งานแล้วเราก็เก็บนะครับโดยที่ สวมถุงครับ ป้องกันฝุ่นด้วยครับสวมถุงป้องกันเก็บดีๆนะครับ แล้วก็ใส่กล่องเหมือนเดิมใส่ตู้ไว้ปึ๊บ ปิดฝานะครับ ฝาเสร็จยกไปเก็บ